แพท ณปภาลั่นพูดประโยคนี้ทุกวันกับพี เพื่อนสนิทตกใจเอาดีๆ ถูกจับตาความสัมพันธ์จนต่างฝ่ายก็ออกมาเปิดใจแล้ว ระหว่างแพท ณปภาและพีชานนท์ ล่าสุดแพทได้เปิดใจรายการถกข่าวทอล์กกับเพื่อนรักเจน มีบางช่วงนั้นเผยว่า ณ วันนี้ถ้าให้พูดคนใหม่ที่เข้ามาก็จะพูดกับเขาเลยว่าเหนื่อยหน่อยนะ หมายถึงคุณดันมาอยู่กับคนที่ผ่านชีวิตมาแล้ว เราเป็นแม่ม่ายลูกหนึ่ง เขาคงต้องเหนื่อย แพทก็พูดกับเขาว่าถ้าไม่เหนื่อยก็คือให้ออกจากชีวิตเราไปเลย คือเราให้เขาออก เราพูดกับเขาทุกวันว่าให้เขาเดินออกจากชีวิตเราได้เลย ไม่ได้ประชด ปากกับใจตรงกัน ก่อนเราจะพูดอะไรเรารู้ผลของมัน เราพูดกับเขาเลยว่าสมมุติถ้าเขาอยากแต่งงาน แพทก็ให้เขาไปอยู่กับคนอื่น แพทเคยผ่านโมเมนต์นั้นมาแล้ว มันไม่ได้วัดเลยว่าชีวิตเราจะยืนยาว ถ้าคุณอยากมีโมเมนต์นั้น แพทให้เขาไม่ได้แล้ว ถ้าเขาได้แต่เราไม่ได้ แล้วถ้าเขาอยากได้จริงๆก็ต้องหาคนใหม่ เราคุยกันแล้ว แพทไม่อยากมีภาพวันนั้นแล้วเราผ่านไปแล้ว ถ้าเขาอยากมีน้องอีกคนคุยกันแล้วเหมือนกับว่าร่างกายแพทไม่ได้แล้ว แต่แพทฝากไข่ไว้ แต่การที่คิดว่าจะท้องใหญ่ขึ้นมาอีกครั้ง แพทรับตัวเองในตอนนั้นไม่ได้แล้ว แพทก็บอกเขาอีกเหมือนกัน ถ้าอยากมีก็ไปหาคนอื่นเลยที่พร้อม เจนตกใจถามกลับเอาดีๆ เขาบอกว่ามันเป็นร่างกายของแพท ถ้าอย่างนั้นแพทเลือกเถอะ ทุกวันนี้เขาก็มีความสุข ถ้าวันไหนไม่มีความสุข แพทบอกให้เดินออกไปเลย ทุกวันนี้เราอยู่กันมีความสุข ถ้าตราบใดเขาเข้ามาแล้ว คือความทุกข์ของแพท เขาต้องออกไป แพทพูดกับเขาทุกวัน วันนี้แพทคือวงกลมวงหนึ่งที่มีระบบนิเวศอยู่ในวงกลมนี้ เพอร์เฟกต์แล้ว แพทมีความสุขทุกอย่างแล้ว ถ้ารับใครเข้ามาแล้วเสียใจร้องไห้ปวดหัว ก็ออกไปซะ